ทำนายความฝันเห็นกระรอก ความหมายโดยรวม ฝันเห็นกระรอกมักเกี่ยวข้องกับความขยัน อดทน การเก็บออม และการวางแผนเพื่ออนาคต กระรอกเป็นสัตว์ที่ชอบเก็บอาหารไว้ใช้ในอนาคต การฝันถึงกระรอกจึงมักสื่อว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม เก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณทำ หรือเป็นสัญญาณให้คุณรู้จักวางแผนรอบคอบ
ฝันเห็นกระรอกทั่วไป หมายถึงจะได้รับข่าวดีเล็กๆ น้อยๆ หรือสิ่งที่คุณลงมือทำจะค่อยๆ เห็นผล ฝันเห็นกระรอกวิ่งเล่น หมายถึงจะมีเรื่องราวสนุกสนาน หรือโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ฝันเห็นกระรอกเก็บอาหาร หมายถึง คุณควรวางแผนทางการเงิน เก็บออมให้มากขึ้น อาจมีค่าใช้จ่ายกระทันหันในอนาคต
ฝันเห็นกระรอกปีนต้นไม้ หมายถึง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือการเรียน ฝันว่าจับกระรอกได้ หมายถึงจะมีโชคลาภเล็กๆ หรือสิ่งที่คาดหวังจะสำเร็จ ฝันว่ากระรอกเข้าบ้าน หมายถึง จะมีแขกหรือเพื่อนเก่าแวะมาหา หรือได้รับข่าวดีจากคนสนิท
เลขมงคลเสี่ยงโชค เลขเด่น 2 4 6 เลขรอง 24 46 64 246 426